สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด ห้า ข้อ ซึ่งคุณครูจะพาทำแต่ไม่ได้พาทำทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นนักเรียนสามารถที่จะเปิดวิดีโอของคุณครูแล้วก็ทำไปด้วยกันได้นะคะ มาเริ่มข้อแรกกันเลย ข้อหนึ่ง ถ้าวัดอุณหภูมิได้ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จงเปลี่ยนเป็นหน่วยองศาโรเมอร์ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักก่อนเนาะว่าคำว่าองศาเซลเซียสสัญลักษณ์ก็คือตัว C นะคะ เปลี่ยนจาก ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสให้เป็นองศาโรเมอร์ก็คือ R นะคะ ฉะนั้นเราก็จะเริ่มตั้งแต่การแทนค่าของสูตร นั่นก็คือเอาสูตร C มาเท่ากับสูตร R สูตร C ก็คือ C ส่วน ห้า เท่ากับ R ส่วน สี่ นะคะ จากนั้นนักเรียนมาดู ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ยี่สิบห้า ก็คือแทนด้วย C นะคะ ฉะนั้นบรรทัดต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบห้า ส่วน ห้า เท่ากับ R ส่วน สี่ นะ จากนั้นทำยังไงต่อนะคะ ทำยังไงต่อ เดี๋ยวเรามาเขียนฝั่งนี้เนาะ อ่า เรามาดูฝั่งซ้ายมือของครูนะคะ ห้า กับ ยี่สิบห้า หารกันได้เนาะ จับตัดทอนแล้วก็หารกันก็คือ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เท่ากับ R ส่วน สี่ จากนั้นนักเรียนทำยังไงต่อคะ อ่ะ จากนั้น สี่ มันหารอยู่นะ ก็ย้ายขึ้นไปคูณก็จะเป็น ห้า คูณ สี่ เท่ากับ R ทีนี้นักเรียนตอบได้ไหมคะว่า R เท่ากับเท่าไหร่ ห้า สี่ เป็น ยี่สิบ R นะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือตอบ ยี่สิบ องศาโรเมอร์นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สองครูไม่ทำทั้งหมดจะให้นักเรียนคิดเองนะ อ่ะ มาดูโจทย์กัน ถ้าวัดอุณหภูมิได้ ห้าสิบเก้า องศาฟาเรนไฮต์ จงเปลี่ยนเป็นหน่วยองศาเซลเซียส ฉะนั้นสูตรก็คือเปลี่ยนจากสูตร F องศาฟาเรนไฮต์ให้เป็นองศาเซลเซียสนะคะ เราก็จะเอาสูตร F มาเท่ากับสูตร C ก็คือ F ลบสามสิบสองส่วนเก้าเท่ากับ C ส่วนห้า อ่ะ ทีนี้ ห้าสิบเก้า คืออะไร ห้าสิบเก้า คือ F นะคะ บรรทัดต่อไปเราก็แทนค่าไปเลย ห้าสิบเก้า มาแทนใน F เป็น ห้าสิบเก้า ลบสามสิบสอง ส่วนเก้า เท่ากับ สี่ ส่วนห้านะคะ จากนั้นนักเรียนทำยังไงต่อ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ห้าสิบเก้า กับ สามสิบสอง นะคะ มันลบกันอยู่ แล้วก็จับ ห้าสิบเก้า กับ สามสิบสอง ลบกัน ได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบเก้า ลบ สามสิบสอง อ่า ถ้า ยังไม่ได้นักเรียนก็ตั้ง ลบกันเลยนะคะ อ่า เก้า ลบ ออก สอง เหลือ เจ็ด นะคะ อ่า สาม มี ห้า ลบออก สาม เหลือ สอง ก็เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ส่วน เก้า เท่ากับ สี่ ส่วน ห้า ทีนี้นักเรียนทำต่อได้ไหมคะ นักเรียนทำต่อได้ไหม อ่า เอา เก้า ไปหาร ยี่สิบเจ็ด นะคะ และทีนี้ ห้า มันหารอยู่ เราก็ย้ายขึ้นไปคูณ ก็จะได้คำตอบของ C เป็นหน่วยขององศาเซลเซียสนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างข้อสอง ต่อมาข้อสาม อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียส จงเปลี่ยนเป็นหน่วยเคลวิน แสดงว่าเปลี่ยนจาก สิบ องศาเซลเซียส ก็คือ C ให้เป็นเคลวินนะคะ เราก็ต้องเอาสูตร C มาเท่ากับสูตร K สูตร C ก็คือ C ส่วนห้า เท่ากับ K ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนห้า จากนั้น สิบ คืออะไรคะนักเรียน สิบ ก็คือ C นำ สิบ มาแทนค่า ก็จะเป็น สิบ ส่วนห้า เท่ากับ K ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนห้า ทีนี้นักเรียนทำยังไงต่อคะ นักเรียนเห็นไหม สิบ กับ ห้า มันหารกันอยู่ นักเรียนจับ สอง ตัวนี้หารกันนะคะ ห้า ฝั่งนี้เราต้องทำการย้ายข้างเพื่อให้เหลือแค่ K ห้า มันหารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปคูณนะคะ จากนั้น สอง ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม มันลบกันก็ย้ายขึ้นไปบวก ก็จะได้คำตอบของ K นะคะ อ่า พอเข้าใจนะคะ ฉะนั้นลองทำดู ต่อไปข้อสี่ อุณหภูมิ สองร้อยแปดสิบสาม เคลวิน จงเปลี่ยนเป็นหน่วยองศาโรเมอร์นะคะ ก็คือเอาสูตร K มาเท่ากับสูตร R นั่นเอง ก็วิธีทำ K ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนห้า เท่ากับ
ยืมกุญแจรถหน่อย
R ส่วนสี่ R ส่วนสี่นะคะ K คืออะไรนะคะ เรามาแทนค่าดู K คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เอ้ย ไม่ใช่นะคะ ขออภัย สองร้อยแปดสิบสาม ก็จะเป็น สองร้ อยแปดสิบสาม ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนอะไรคะ ส่วนห้า เท่ากับ R ส่วนสี่ ข้อนี้ทำยังไง ข้อนี้ทำเหมือนข้อที่สองเลย นักเรียนจะเห็นว่า สองร้อยแปดสิบสาม กับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม มันลบกันอยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนจับสองก้อนนี้ลบกัน แล้วหารด้วยอะไรคะ หารด้วยห้า อืม จับสองตัวนี้ลบกันแล้วหารด้วยห้านะคะ ใครยังลบไม่ได้ตั้งลบเลย สองร้อยแปดสิบสาม ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม สามลบสามก็เหลือศูนย์ แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง ฉะนั้นก็คือ สิบ ส่วนห้า เท่ากับ R ส่วนสี่ ทำยังไงต่อคะ ทำยังไงต่อ อ่ะ สิบกับห้าหารกันอยู่ จับหารกัน สี่มันหารฝั่งนี้ย้ายขึ้นไปคูณ ก็จะได้คำตอบ R นะคะ อ่ะ ข้อสี่ไม่ยากเลย ถ้านักเรียนทำข้อสองได้ ข้อสี่ก็ทำได้เหมือนกันนะ ส่วนต่อไปข้อสุดท้าย วัดอุณหภูมิได้ หนึ่งร้อยสี่ องศาฟาเรนไฮต์ จงเป็นเปลี่ยนเป็นหน่วยเคลวิน ในนี้ก็เหมือนกันนะคะ แทนค่าในสูตรเอาสูตร F มาเท่ากับสูตร K แล้วก็หาค่า ซึ่งข้อนี้ครูจะไม่แสดงวิธีทำให้ดู ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ อ่ะ ทำเสร็จทั้งห้าข้อแล้ว ขีดเส้นใต้และนำไปส่งครูที่ห้องหมวดวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนก็จะได้ ห้า คะแนนเต็ม ฝากนะคะ มันไม่ยากเลยให้ลองทำดูนะ